สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ต้น Subaru พระราม2นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับในตัว AVM2 Forester นะครับ เชื่อมต่ออย่างไรมาดูวิธีการครับ อันดับแรกนะครับ ลูกค้าต้อง เข้าเบรกมือไว้นะครับ ตัว P นะครับ เข้าเบรกมือไว้ทุกครั้ง แล้วก็เกียร์อยู่ที่ตัว P นะครับ ระบบถึงจะให้ทำงาน แล้วก็มาดูที่หน้าจอแสดงผลนะครับ ไอคอนกดที่ไอคอน เมนูบลูทูธนะครับ ตั้งค่าบลูทูธ เพิ่มโทรศัพท์ครับ หลังจากนั้น เราก็มาเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ของเรา นะครับ เพื่อให้มันจับคู่ นะครับ สังเกตที่โทรศัพท์นะครับ จะขึ้นคำว่า Car Audio นะครับ ซึ่งเป็นชื่ออุปกรณ์ของตัวรถนะครับ คือ Car Audio เรากดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ อุปกรณ์จะให้เราจับคู่นะครับ กดจับคู่ครับ ตอนนี้ก็คืออุปกรณ์เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ต้นจะลองเปิดเพลง ผ่าน YouTube จากมือถือให้เสียงออกจากลำโพงนะครับ แล้วก็ดู นะครับ เราเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้ก็คือเสียงออกลำโพงแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเสียง จะมีเฉพาะเสียงนะครับ ถ้ารถเคลื่อนตัวอยู่ นะครับ จะมีแค่เสียงอย่างเดียวเลย นะครับ ส่วนน้องในคลิปก็ขออนุญาตนะครับ ก็จะเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำ วิธีการใช้ Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ